ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของมาดามยู วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทาง สามฮานอยวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับ สอง เจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า เน้น ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด เจาะ สองหนึ่ง สองสี่ เน้น สองสาม สองแปด ชุด สาม ตัว สี่ศูนย์สอง แนวทางฮานอยฉบับเลขกำลังวัน สี่เจ็ด ศูนย์เก้าสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ